กัดแล้วนะครับ กัดกบยางแก้คันนะครับ สายวิ่งด้วย อุ้ยขาด โอ้ เซ็งเลยครับ ขาดนะครับ โอ้ ขาดรอยช็อกนะครับ หมดอารมณ์เลยอย่างเงี้ย ขาดนะครับ ไม่ได้เช็คสายครับ ขาดช็อก รอยต่อช็อกพอดีเลย สุดยอดครับ กบยางแก้คันครับ